สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สมุทรปราการครับวันนี้ กำลังพักอยู่ที่ปั๊มปตทครับนอนพักอยู่รอร้านเปิด จะมาซื้อปุ้งกีครับ ก็ไม่ใช่สมุทรปราการสมุทรสาครครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ถึงที่หมายแล้ว จอดพักผ่อนครับรอร้านเปิด เดี๋ยวเช็คลมยางเช็คอะไรก่อน มาซื้อปุ้งกีใส่เจ้า PC 120 นะครับ นี่ก็อยู่ในปั๊ม ใกล้ๆร้านปุ้งกีแหละ แต่ร้านเขายังไม่เปิดครับเลยมาพักที่ เตลิดมาพักที่ปั๊มปตทครับ จุดพักรถ เดี๋ยวรอชมปุ้งกีกันครับ รอ2 โมงก่อนถึงร้านแล้วครับ ได้แล้วปุ้งกี นี่ครับ หน้ากว้าง90อยู่สมุทรสาครครับ นี่ครับได้ของแล้วก็จะกลับบ้านเลย นี่โยก็จะเป็นร้านขาย แมคโครมือสองด้วยครับนี่ เดี๋ยวรอยกของก่อนครับ เอา จะเอาขึ้นรถแล้วครับ เอาผู้เอาอีกมาใจฉัน เอาใจเลย เอาใจเลย เฮ้ย ยบ ฮะ เฮ้ย ยบเลยครับ เดี๋ยวจะมัดครับทำการมัดแต่พูดจองกัน พอโดนเรื่องนี้ ฮะ จองห้อง นู่น จองเท่ากับเขาเลย ได้ตัวแล้วก็จะเอากลับบ้านครับ เต็มกระบะรถเลย ก็พูดเจ้าบ้านนู่น
ครับผม
เจ้าทำไมเนอะ แต่ดันบ้านอะทำไมนู่น
ไม่เป็นไร
มันติดฟันมันหงายนิดหนึ่งพอล้มไหมนี่
เมื่อกี้ก็ไม่โดนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเอา
ได้ไหม
โอ้โห
แรงขนาดนั้นเลย พี่ต้องมาน้ำบอกนะเดี๋ยวดันเข้าไปให้มันติดแล้วนะ
เอา
จากไหนกลับบุรีรัมย์
เดี๋ยวจะ มัดก่อนครับ เอาให้มันชัวร์ครับ วิ่งทางไกลด้วย โอ้ รถแอ่นเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ